อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกทีนะครับผม วันนี้อัดสองคลิปเลยนะ จับซุยคูนกับ อ่า Hunting Party นะครับผม Hunting Party อ่ะเข้าไป ก่อนอื่นเลยครับผม เข้ามาเนี่ย อ่า เรามาดูด้านขวาก่อน ขวาบนเนี่ย นะครับ มันจะ บอกว่าให้เราเนี่ยไปจับโปเกมอนตัวในรูปเนี่ยนะครับผม อ่า วิธีการที่จะไปจับตัวนี้นะครับผม ดู ด้านซ้าย ซ้ายล่างขอบรูปเนี่ย อ่า เป็นชื่อแมปนะครับผม และของรางวัลจากที่จับได้ก็จะเป็น สองร้อย เพชรนะครับผม แล้วกับ หนึ่งพัน เฟกเมนต์ อ่า ตามเวลาที่กำหนดก็คือ อ่า ปกติจะให้เวลาอยู่ประมาณน่าจะ สิบ สิบ อ่า ไม่แน่ใจว่า สิบ สิบหก หรือ สิบ หรือ สิบแปด ชั่วโมงนะ นะครับ เอ๊ะ สิบสอง มั้ง สิบสอง ชั่วโมงครับ สิบสอง อ้าว สิบสอง ชั่วโมงครับ โทษที อ่า โอเค ก็ ถ้าสมมุติเราจับได้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะรีได้นะ สามร้อย เพชร ก็เราก็จะได้รางวัลอีก ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะ กับที่เสีย สามร้อย เพชร กับที่ได้มา บาง บางทีมันก็จะคุ้มนะ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นตัวที่แบบ ถ้าเป็นเทพหรืออะไรเงี้ย ก็จะได้ สี่ห้าร้อย เพชรเลย คุ้มนะครับ ส่วน Energy ก็จะขึ้น นะ ประมาณ สิบห้า นาทีต่อหนึ่ง นะครับผม ใช้ทำ มีทั้งหมดเต็ม สามสิบ นะ ซื้อได้นะครับผม ใช้ ร้อย เพชรในการซื้อ นะครับ นะ โอเค ส่วนอันเนี้ยผมไม่รู้ นะ ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เพราะว่า อ่า มันก็ ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ สำหรับพวกนี้ ถ้าใครรู้ก็มาบอกกันบ้างนะ เนี่ย ผม สำหรับผม ผมยังไม่รู้เลยนะ ว่ามันคืออะไร ผมเคยลองใช้ไปแล้ว มันก็ เหมือน เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงอะไร นะครับ จากพวกบัฟพวกนี้นะ เสีย สองร้อย เพชรนะครับ ในการใช้บัฟ นะ อ่า สมมุติตัวนี้เรา เราต้องไปแบบนี้ อ่า แบบนี้ เราจัดโปเกมอนก่อน โปเกมอนเรา อืม โอเค ส่วนคุณมาทำอะไรเนี่ย ก็ โอเค เพิ่งจับได้ นะ ผมลืมอธิบายอีกอันหนึ่งไป อ่า เดี๋ยวจับตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอเค พวกนี้เราสามารถจับได้เลยนะ ไม่ต้องรอให้เลือดแดงมาก จับง่ายครับ ใช้บอลซาฟารีจับ นะครับ สามารถซื้อได้ในช็อปนะ แต่ว่าบอลนี้ใช้จับเฉพาะใน Hunting Party นะครับ เป็นบอล Hunting เอ้ย โห กดเร็วอีกแล้ว โอเค ก็ หาไปจนกว่าจะเจอนะครับ การจับก็ไม่ยากหรอกนะ จับง่ายครับ ก็ได้มา ผมพูดตรงนี้นิดนึง อ่า เนี่ยครับ ตัวเนี้ย <coughs> กับบอล บอลนี่สามารถใช้ในใน ใน Hunting Party เท่านั้น แล้วก็ตั๋วเนี่ยจะเพิ่มคะแนนเรานะครับ Fragment คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ถ้าสมมุติเราได้ หนึ่งพัน นะครับ ได้มา หนึ่งพัน แล้วมันก็จะบวกไปอีก ห้าร้อย นะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง นะครับ ได้ร้อยหนึ่งก็บวกบวกมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บวกมาห้าสิบ อ่า แล้วบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนคูณสองว่าใช้เวลาประมาณ ใช้เวลา มีเวลาตั๋วเนี่ยมีจำกัดอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะ นะครับ มันจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไม่เคยเจอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย นะครับ ใครเคยเจอก็มาบอกกันด้วย นะ ถ้าใช้แล้วก็จะแต้มจะคูณนะครับผม เดี๋ยวผมจับให้ดูอีก สัก อ่า หรือ energy สัก สักสิบห้านะ สิบ อ่า สักสิบแล้วกันนะ สิบตัว โอเค อ่า เหลืองก็จับได้แล้วครับ อ่า ก็ไม่ค่อยหนีหรอก อ่า นะครับ ประมาณนี้ ก็หา หาตัวที่อยู่ในรูปของเรา ตามเวลานะครับ อย่าให้เกินนะ เกินก็คือหมดเวลาจับต้องเปลี่ยนตัวนะครับ จะรีทุกๆสิบสองชั่วโมง นั่นก็คือ เราต้องมากดใหม่ นี่ตาย ชะตากรรมเดียวกัน <coughs> ก็จะมีโอกาสเจอเทพนะครับ ตามแมป อย่างแมปนี้ก็จะเป็นที่ผมเห็นก็จะเป็นโลตรอม นะครับผม โลตรอมสายฟ้า นะครับ ดึกนะรีวิว รีวิวตอนดึกนะครับผมเพิ่งจะว่างนะ ก็ พอดีมันไป ซ้อม แอล แอล มานะครับ เพิ่งจะมาว่างนี่ตอนนี้เอง อ่า ทูกิบานาชาร์จใช้โซลาร์บีม นี่ทาโซลาร์บีมนะครับ ก็ไม่ค่อยเข้าหรอก ต้องไปใช้กับพวก อ่า หิน หรือว่า ธาตุน้ำนะครับ ใช่ไม่เจอนะ งูเหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยคือ คือตอนที่เข้ามาตอนแรก Hunting Party นะครับ มันจะไม่ได้ให้เราหาแบบนี้นะ ก็คือมันจะให้เราเล่นผ่านด่านไปก่อน ก็ แต่ละด่านก็จะมีบอสด้วยนะ ก็คือบอสก็คือพวกเทพนะครับ พวกที่ มีแต้มหนึ่งพันอ่ะ เราก็ต้องจับ ให้ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นแต้มที่ใช้ แลกนะ ไอ้ผมเข้าไปให้ดู ผมก็ลืมอีกแล้วเนี่ย โอ้โห จะรีวิวทั้งทีก็รีวิวไม่ครบ อ่า พวกนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะ อ่า รางวัลก็จะเป็น หนึ่ง ร้อยแปดสิบสี่ ตอนนี้รางวัลก็ จะเป็นอันนี้ อ่า หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย นะครับ ผมเคยทำได้แค่ อันดับที่ ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ก็คือแต้มประมาณ สี่ห้าหมื่น นะครับ ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ นะครับ เพราะ เพราะว่าอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย เขาล่อเป็นแสนนะครับ เนี่ย แค่นี้ก็จะแสนแล้วเห็นไหม เก้าหมื่นหกแล้วครับที่หนึ่งตอนนี้ แข่งกันนะครับ จะเอาผ้านะ ผ้าเพิ่มความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เยอะมากนะฮะ แล้วก็หีบด้วย หีบนี้ผมก็ไม่เคยได้เลยนะ อ่า ไม่รู้ว่ามันได้อะไร ก็มีตรงนี้อีก เราสามารถแต้มที่เราสะสมเนี่ย สมมุติ สี่หมื่น เก้าหมื่น เนี่ย อ่า สามหมื่น เรา ถ้าเรามีแต้ม เก้าหมื่น เนี่ย เราก็จะปลดล็อก รับ รับ รับของรางวัลได้ แต้มแสนสองเราก็รับตั๋วได้นะครับ ตั๋วทอง นะ แต้มถึงสองแสนนี่ก็จะได้เลยนะครับ ตั๋วทองสองใบ แล้วก็แต่สองอันด้วยนะ คุ้มนะครับเนี่ย คุ้มมากเลยกับเงินที่เสียไป <laughs> โอเค จับให้ดูต่อ โอ้ เจอฟูจิกิโซอีกชาโซล่าบีม อดใช้ไปนะ อ๋อ ใช้ได้ ไม่เจอนะครับ สามตัว พอก่อนนะครับ ผมก็ชักจะง่วงแล้ว รีบทำนะพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ว่าง มันมีมันให้เราจับ Hunting Party เนี่ย มันให้เราทั้งหมด แปดสิบ ชั่วโมง อ่า ก็สามวัน ใช่ปะ สามวัน เจ็ดสิบแปด ชั่วโมง ก็สามวันกว่า อ่า ประมาณนั้น ที่ สี่ สี่ สอง อ่า ใช่ สี่ แปด เจ็ด สอง แปดสิบ ชั่วโมงก็คือ สามวันกับอีก แปด ชั่วโมง อ่ามีโอกาสเจอเทพให้เห็นกันนะ <coughs> ใครมีใครเคยเจอลูคาริโอร่างแรกก็ มาบอกกันบ้างนะ ผมยังไม่เจอเจอเลย อ่า ลูคาริโอร่างแรกนะครับ อยากเจอมากเลย เคยเจอแต่ร่างสุดท้ายของเขา นะ ว่าน่ารักไหม ว่าจริงแล้วโลคาริโอผมก็ชอบนะ เป็นโปเกมอนที่ผมชอบ แต่ว่า มัน ไม่มีให้จับ ต้องซื้ออะ หกร้อยหกสิบหกหยวน ก็สามสี่พันอะ สามพันกว่า อืม เดี๋ยวว่างๆก็จับชิวๆ เกลียดท่านี้มาก มัน มันใช้เวลานาน นะ จับแม่ง <laughs> ตีอย่างนี้โหนาน มันจะตีเสร็จ ตัวสุดท้ายนะครับ นะโลกราสนะ โอเค โอเค สำหรับวันนี้ผมก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะ ขอบคุณครับผม